ขนมปังไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล ขอบอกได้คำเดียวเลยค่ะ ง่าย สนับสนุนโดย ทีชัตเตอร์วันประตูม้วน สวัสดีค่ะ พบกับพี่แอ๋มอีกแล้วนะคะ ใน vcleanง่ายๆ by พี่แอ๋มค่ะ channel อาหารคลีนสำหรับคนรักสุขภาพ ที่คุณสามารถทำตามได้ง่ายในสไตล์ของพี่แอ๋มค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าสวยทุกครั้งที่ทำ อร่อยทุกคำที่กินค่ะ วันนี้พี่แอ๋มมีขนมปังสุขภาพนะคะ ที่ชื่อว่าขนมปังไซเลี่ยมฮัสมาฝากทุกคนค่ะ เป็นขนมปังที่ไม่ใช้แป้งเลยนะคะ และก็ไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะ แถมได้ไฟเบอร์สูงจากไซเลี่ยมฮัสด้วยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าทำยังไงตามมาเลยค่ะ ผสมหลักในการทำขนมปังครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นแป้งแอลมอนด์นะคะ พี่แอ๋มจะใช้แป้งแอลมอนด์หนึ่งถ้วยกับอีกหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ตัวไซเลี่ยมฮัสนะคะ ไซเลี่ยมฮัสที่เป็นไฟเบอร์อันนี้นะคะ เราจะใช้ประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ ผงฟูนะคะ เบกกิ้งพาวเดอร์ หนึ่งช้อนชาค่ะ apple cider นะคะ สองช้อนชาค่ะ แล้วก็ไข่ขาวนะคะ พี่แอ๋มจะใช้อยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ หรือ หนึ่งเป๊กอันนี้นะคะ แล้วก็เกลือฮิมาลายันนะคะ ประมาณ หนึ่งหยิบมือค่ะ เมล็ดเชียนะคะ พี่แอ๋มจะใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ที่เป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เอ่อ พี่แอ๋มขอมีตัวช่วยนะคะ ก็คือพี่แอ๋มจะใช้ตัวเครื่องตีแป้งตัวนี้นะคะ ก็ใช้ตัวนี้มันก็จะง่าย หรือถ้าใครไม่มีใช้มือก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร อันดับแรกพี่แอ๋มจะใส่แป้งแอลมอนด์ลงไปก่อนนะคะ วิธีทำง่ายมากๆนะคะ ก็คือใส่ทุกอย่างลงไปค่ะ ตามด้วย ไซเลี่ยมฮัสนะคะ เมล็ดเชียนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เบกกิ้งพาวเดอร์ค่ะ หนึ่งช้อนชา เกลือค่ะ หนึ่งหยิบมือนะคะ จากนั้นเราจะคนส่วนผสมแห้งนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะค่อยๆใส่ apple cider ลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยไข่ขาวนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เราก็จะเพิ่ม speed นะคะ เขาเร็วขึ้น เราจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ อ่าเมื่อส่วนผสมเนี่ยเขาเข้ากันแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นก้อนเหนียวๆแบบนี้นะคะ เราก็เอาออกมานะคะ ตัวแป้งที่ได้ก็จะเหนียวๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะทำเป็นกลมๆแบบนี้นะคะพี่แอ๋มก็จะตัดออกมานะคะในสูตรนี้ก็จะได้ประมาณหกชิ้นนะคะ พอได้แบบนี้ปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วเขาก็จะขยายตัวอีกประมาณสองเท่านะคะ เวลาไปอบแล้วนะคะ เมื่อเราได้แป้งโดยอย่างนี้แล้วนะคะ ก่อนอบเนี่ยเราก็จะเอาน้ำมันมะพร้าวนะคะ มาทาที่ตัวแป้งก่อนนะคะ เพื่อที่จะโรยพวกธัญพืชต่างๆนะคะ โรยตามชอบเลยค่ะตอนที่เราเตรียมวัตถุดิบนะคะ เราจะวอร์มเตาอบก่อนอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ พี่แอ๋มจะเอาแป้งที่เราทำนี้นะคะ เข้าอบที่เตาอบนะคะ เป็นเวลา ห้าสิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแป้งขนมปังไซเลี่ยมฮัสที่เราอบมาแล้วเนี่ย มันจะมีลักษณะยังไงบ้าง ติดตามชมนะคะ ในที่สุดเราก็ได้ขนมปังมาแล้วนะคะ รสสัมผัสของขนมปังนะคะ ก็จะเหมือนขนมปังทั่วๆไปนะคะ เนี่ยค่ะ จะนุ่ม แต่เขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าตัวขนมปังเนี่ยมีความหนึบมากกว่าปกติค่ะ เพราะว่าเราได้ความหนึบมาจากไซเลี่ยมฮัสนะคะ และตัวเมล็ดเชียนะคะ พี่แอ๋มก็จะลองชิมก่อนนะคะ ว่าเป็นไงบ้าง กลิ่นก็หอมดีนะคะ อืม อร่อยทีเดียวค่ะ เคี้ยวง่าย แล้วก็มันจะหนุบๆ
Okay.
อาจจะไม่นุ่มเลยซะทีเดียวอะ พี่แอ๋มว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ กับคนที่กำลังเนี่ย ลดน้ำหนัก หรือคนที่กำลังควบคุมน้ำตาลนะคะ ขอบอกได้คำเดียวเลยค่ะ ง่าย อร่อย ไปลองทำดูค่ะ